ในหัวข้อนี้นะคะจะพาคุณไปรู้จักกับการจัดรูปแบบเว็บเพจนะคะ อีกวิธีหนึ่ง การจัดรูปแบบเว็บเพจด้วยวิธีนี้เป็นการนำคำสั่ง แล้วก็ใช้คำสั่งที่เราใช้งานบ่อยๆนั้น ไปเก็บไว้ในรูปแบบนะคะของ Style Sheet ในปัจจุบันนะคะ นักสร้างเว็บไซต์ทั่วไปนิยมนำ Style Sheet มาใช้ในการจัดรูปแบบ เพราะว่าสามารถแสดงผลนะคะของเนื้อหาข้อมูลที่ได้เป็นมาตรฐาน และลดความซ้ำซ้อนของการใช้คำสั่งลงไปได้มากด้วยนะคะ เรามาดูวิธีการใช้ Style Sheet นะคะ ในเว็บเพจกัน โดยปกติแล้วใน dreamweaver เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสี่ เมื่อเรามีการใช้คำสั่งในการจัดรูปแบบเนื้อหานะคะ เช่น คุณมีการเลือกข้อความ แล้วใช้คำสั่งในส่วนของ Panel Property ด้านล่าง อาจจะใช้กำหนดขนาดตัวอักษรนะคะ แล้วก็สีตัวอักษรที่ใช้ในการแสดงผลตรงนี้ พอคุณมีการใช้คำสั่งเสร็จแล้วเนี่ย คุณสังเกตว่าในช่องของสไตล์ตรงนี้จะมีชื่อสไตล์ปรากฏขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ ก็คือชื่อว่าสไตล์สอง สไตล์สองมาจากที่คุณใช้คำสั่งตรงนี้นั่นเอง ใน dreamweaver เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสี่ จะสร้างสไตล์ให้โดยอัตโนมัติ เมื่อคุณมีการใช้คำสั่งในการจัดรูปแบบเนื้อหาภายในเว็บเพจนะคะ เช่นคุณมาเลือกข้อความตรงนี้ คุณเลือกขนาดตัวอักษรไซส์ สิบสี่ นะคะ สีน้ำเงิน สังเกตว่าคุณจะได้สไตล์ที่ชื่อว่าสไตล์สามขึ้นมาอีกหนึ่งตัว อันนี้เราเรียกว่าเป็นสไตล์อัตโนมัติที่โปรแกรมจะสร้างขึ้นมาให้นะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติใหม่ที่โปรแกรมเพิ่มเข้ามาให้ แต่คุณสามารถที่จะสร้างสไตล์ขึ้นมาใช้งานเองได้นะคะ โดยการกำหนดรูปแบบที่คุณต้องการ แล้วก็กำหนดเป็นชื่อของสไตล์เข้ามา หลังจากนั้นคุณสามารถที่จะนำสไตล์นั้นไปใช้กับข้อความในตำแหน่งต่างๆ หรือในเว็บเพจอื่นๆได้ด้วยค่ะ เมื่อคุณเลือกข้อความตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือสไตล์หนึ่งที่ถูกนำมาใช้งานอยู่ คุณต้องการจะนำสไตล์อื่นมาใช้กับข้อความตรงนี้ก็คลิกตรงช่องสไตล์แล้วก็เลือกชื่อสไตล์เห็นไหมคะ ก็คือการนำสไตล์มาใช้ซ้ำนั่นเอง หรือจะกลับไปใช้สไตล์หนึ่งอย่างเดิมก็ได้นะคะ แต่สไตล์ที่มีอยู่ใน dreamweaver เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสี่ นั้น จะมีอยู่หลายตัวด้วยกันนะคะ ให้คุณไปดูรายละเอียดในหนังสือนะคะ สไตล์ทั้งสามแบบนั้นจะพูดถึงคร่าวๆก็คือ Class Style เป็นสไตล์ที่เราสามารถที่จะใช้ได้กับ แท็กทั่วๆไปของ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ เราเรียกว่าเป็นคลาสซึ่งสามารถใช้ได้เฉพาะข้อความตัวใดตัวหนึ่งที่เราเลือก แล้วก็มีแท็ก style เป็น style sheet นะคะที่ใช้ดัดแปลงคุณสมบัติของแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งจะมีผลกับการใช้แท็กแต่ละแท็ก เช่น ถ้าคุณไปสร้างสไตล์ไว้ที่แท็กที่ชื่อว่า Heading หนึ่ง ซึ่งหมายถึงว่าถ้าคุณใช้ รูปแบบ Heading หนึ่งที่ไหนก็ตาม รูปแบบนั้นก็จะถูกนำไปใช้ งานด้วยตลอดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือส่วนของ Advanced Style เป็นสไตล์ที่ใช้ดัดแปลงคุณสมบัติของแท็กบางตัว นะคะ ซึ่งจะเป็นระดับสูงต้องมีการเขียนโค้ด แล้วก็ ส่วนที่เป็น attribute ต่างๆ ของแท็กลงไปเองนะคะ โปรแกรมจะมีให้นิดหน่อย แต่ที่เหลือเราต้องเขียนเองค่ะ นี่คือลักษณะของการทำงานของสไตล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราต้องการสร้างสไตล์ขึ้นมาเอง เราจะทำอย่างไรบ้างนะคะ